ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น้องไมค์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องไมค์จะพาทุกคนไปเที่ยวชมภารกิจส่งเสริมสินค้าเกษตรหรือ จี ไอ นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ข้าวไร่ลืมผัวนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างมาก และสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ โดยเฉพาะประเทศจีนนะคะ พี่ๆเกษตรกรมีความเข้มแข็งกันอย่างมากเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศการต่ออายุการอนุญาตตราสินค้า จี ไอ เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมการตรวจสอบเพื่อต่ออายุสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า จี ไอ ข้าวไร่ลืมผัวจังหวัดเพชรบูรณ์ เราเดินทางกันมาที่อำเภอเขาค้อ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวไร่พันธุ์ลืมผัว ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ โดยข้าวไร่ลืมผัวเป็นข้าวพื้นเมืองชนิดหนึ่งที่ชาวเขาเผ่าม้งปลูกสำหรับบริโภคเป็นอาหารหลักกันมายาวนานเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวเผ่าม้งที่สร้างวัฒนธรรมในการเพาะปลูกความเป็นอยู่วิถีชีวิต ประเพณี สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน โดยข้าวไร่ลืมผัวเพชรบูรณ์นั้น หมายถึงข้าวเหนียวดำพันธุ์ลืมผัว ปลูกเป็นข้าวไร่ ไวต่อช่วงแสง เมล็ดมีสีม่วงดำ ปลูกอยู่ในพื้นที่ระดับความสูง สี่ร้อยถึงแปดร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลของจังหวัดเพชรบูรณ์ เกษตรกรที่ต้องการผลิตข้าวไร่ลืมผัวเพชรบูรณ์ ต้องทำการขึ้นทะเบียนผู้ผลิตก่อนเริ่มทำการปลูก เมล็ดพันธุ์ข้าว ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวดำพันธุ์ลืมผัวที่มีคุณภาพดี ไม่มีสิ่งเจือปน จากแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีมาตรฐานจากศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์หรือเมล็ดพันธุ์ที่เกษตรกรผลิตเองตามคำแนะนำ และได้รับมาตรฐานของกรมการข้าว เกษตรกรจะเริ่มปลูกในช่วงฤดูนาปี คือช่วงเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน และเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคม เกษตรกรต้องมีระบบการบันทึกข้อมูลการจัดการที่สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ข้าว ระบบการปลูก และคุณภาพข้าวเปลือก มีขั้นตอนในการควบคุม การกองเก็บควบคุมการเบิกจ่าย และดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ มีการจัดเก็บสินค้าที่เหมาะสมเพื่อรักษาคุณภาพ การนำผลผลิตข้าวเปลือกมาตากเพื่อให้ได้ความชื้นตามมาตรฐานโดย ความชื้นที่เหมาะสมของผลผลิตข้าวเปลือกอยู่ที่ไม่เกินร้อยละ สิบสี่ถึงสิบห้า และเก็บในพื้นที่ที่สะอาดปราศจากโรคและแมลง และทั้งหมดนี้ก็เป็นขั้นตอนการตรวจสอบเพื่อให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานของตราสัญลักษณ์ จี ไอ ข้าวไร่ลืมผัวเพชรบูรณ์ ซึ่งรับประกันได้ว่าทุกคนที่ซื้อข้าวที่มีตราสัญลักษณ์ จี ไอ ข้าวไร่ลืมผัวเพชรบูรณ์ไป จะได้รับประทานข้าวลืมผัวแท้ๆ และมีคุณภาพอย่างแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน การทำงานของพี่ๆเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ในการที่จะรับรองการต่ออายุการอนุญาตใช้เครื่องหมาย จี ไอ นะคะ เป็นไปอย่างเข้มข้นตามมาตรฐานระเบียบอย่างถูกต้อง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะคะ และที่สำคัญจังหวัดเพชรบูรณ์เรายังมีสินค้าคุณภาพอีกมากมาย และสินค้าอัตลักษณ์อันเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ยังมีอีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องไมค์ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ อี พี หน้านะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวชมที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย